สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวโพสต์คลิปกำลังจะกินข้าวผัดแต่เจอสิ่งแปลกปลอมกินเข้าไปอ้วกแตกแน่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวน่าขนลุกมากเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปที่ชวนอ้วกมากไม่อยากจะคิดว่าถ้ากินเข้าไปโดยไม่ดูก่อนงานนี้มีอ้วกแตกแน่ๆโดยเจ้าของคลิปได้โพสต์คลิปพร้อมระบุแคปชั่นว่าอวสานข้าวผัดไปอีกนั่นแตกใส่ปากนัวๆอีจะอ้วกฝากถึงร้านอาหารที่มีหมาหรือหมาจรแนะนำให้ดูดีๆก่อนทำนะคะ แฮชแท็ก นอนมาได้ไง แฮชแท็ก อ้วกแตกงานนี้เหล่าโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเช่นถือว่าดวงดีนะดีที่ตัวมันไม่แตกแล้วผสมมาในข้าวไม่งั้นเป็นโกโก้ครันแน่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโหสุดจริงอย่างมากเห็นพวกหนอนกับแมลงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขนลุกวาบเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโอ้ย feel เห็ดเผาะไหมคะดังเปาะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ